สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันในช่วงค่ำๆ ครับ ช่วงค่ำๆ ก็วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับ วันพระใหญ่ วันที่ 23 สิงหาคม 2564 นะครับ วันพระใหญ่ 15 ค่ำนะครับ ก็หลังจากที่ทำวัตรเสร็จนะครับ ทำวัตรเสร็จ เข้าห้องพระสวดมนต์เสร็จก็ วันนี้เข้าแต่หัวค่ำหน่อยนะครับ ทำพร้อมกับวัดพรหมจรรย์นะครับ เพราะเสียงที่ครูบาอาจารย์ท่านสวดในวัดมาก็ดังมาถึงบ้านนะครับ ก็สวดไปพร้อมกันกับท่านนะครับ เสร็จสิ้นแล้วก็ถือโอกาสนะครับ มาพบปะพูดคุยกันครับ กับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรนะครับ มาคุยกันเรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมกันต่อ วันนี้มีอะไรดีนะครับ เอาของเก่ามาเล่าใหม่นั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวจะให้ชม หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จัก หรืออาจจะยังไม่เคยเห็นก็ดีนะครับ ก็ถือโอกาสขออนุญาตเนาะ เอามาให้ชมกันเนาะ ครับผม เป็นพระชุดนี้นะครับเพื่อน เคยเห็นไหมเนาะพระชุดนี้นะครับ องค์นี้นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จพิมพ์จัมโบ้นะครับ พระสมเด็จพิมพ์จัมโบ้ หลายคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็คงจะนึกถึงบางอ้อนะครับ อ๋อเลยนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จจัมโบ้นะครับ เป็นของวัด เป็นมงคลที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ เป็นเจ้าพิธีปลุกเสกนะครับ ที่วัดไผ่ล้อมนะครับ ชุดนี้นะ ที่วัดไผ่ล้อมเพื่อนๆ รับรองก็หายากก็แล้วกันแหละนะ ถ้าไม่ศรัทธาไม่นั่นจริงๆ นี่ก็คงจะลำบากที่จะได้มาใน พ.ศ. นี้นะ แล้วก็จะไปเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ แต่ชุดนี้เนี่ยการันตีนะครับ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นะ เป็นพระสมเด็จนะครับ หลวงปู่ทิมเป็นเจ้าพิธีนะครับ ที่วัดไผ่ล้อมบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ นี่เลยนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่จัมโบ้นะครับ นี่พิมพ์หนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีรอยนิ้วมือกดเนาะ ก็จะมีวรรณะแตกต่างกันบ้างเล็กๆ น้อยๆ นะครับ อันนี้วรรณะของท่านก็จะออกประมาณสวยนะ นี่จะออกมีสีชาสีอิฐมาเป็นเคลือบ คล้ายๆ กับเป็นขุนแผนเคลือบเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยครับ สวย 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 นี่เลยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ นี่ที่เอามาให้ดูนี่มีเจตนาอยู่นะนี่ <laughs> เดี๋ยว นี่องค์นึงนะครับ นี่องค์นึง นี่องค์ มีไม่เยอะหรอกครับ มีไม่เยอะหรอก มีไม่เยอะ แต่สภาพเริ่มดูผิวนะครับ เริ่มดันนะครับ เริ่มดัน ด้วยอุณหภูมิอากาศนี่ผิวเริ่มดันแล้วนะครับ ผมสังเกตดูนะ นี่จะเริ่มดันนะครับ ผิว เพราะว่าเขามวลสารเขาตามธรรมดานะครับ การผ่านกาลเวลาไปมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเริ่มดันเริ่มเห็นผิวนะครับ อันนี้จะออกมาอีกโทนหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบโทนให้เห็นนะ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะ ผมเก็บไว้ดีๆนะครับ ในตลับสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดพระมงคลของหลวงปู่ทิมเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกพร้อมกับเกจิอาจารย์หลายหลายรูปนะครับ นะ ในปี 13 13 14 นี่ต้องชุดนี้เลยนะครับ 13 14 หลายคนก็ยังไป 15 ชุดนี้นี่เก็บได้ก็เก็บนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่จัมโบ้เลยนะครับ นะ จัมโบ้เลย ดูมันจะใหญ่กว่ากันขนาดไหน นี่ขุนแผนไซส์เล็กทั่วไปมาตรฐานนะครับ มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็มีพิมพ์เล็กนะครับ ในพิมพ์เนี่ยในการสร้างเขามีหลายพิมพ์นะครับ หลายพิมพ์ หลายพิมพ์มากๆนะครับ หลายพิมพ์มากๆ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆ น่าจะขยายเนาะ ตัวนี้เนาะ น่าจะขยาย โอเคนะครับผม นะ ศรัทธาบารมีลุยกันต่อครับ ขุนแผนก็ดี สมเด็จก็ดี พระอื่นๆก็ดีนะครับ ภายใต้การเมตตาปลุกเสก โดยหลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ นี่สมเด็จนะครับ สวยนะครับ มีฐานพระทิพย์ด้วยนะครับ ฐานพระทิพย์สวยนะครับ สวย ถือว่าสวยสมบูรณ์แหละนะครับ นี่ ใครมีแล้วก็ยินดีด้วย อนุโมทนาด้วยนะครับ เก็บไว้เลยนะครับ จะมีสาย จะมีอะไรอะ มีเป็น น่าจะเป็นแร่ เป็น ดีไม่ดีก็จะเป็นพวกมวลสารที่เป็นแร่ ตระกูลแร่นะครับ อาจจะเป็นเพชรหน้าทั่งด้วยนะ โอ้ ถ้าเพชรหน้าทั่งนี่ก็สุดยอดนะครับ เป็นแร่ เป็นพลอยอะไรว่ากันไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกวรรณะหนึ่งนะครับ คงจะเอามาให้ดูไม่หมดนะเพื่อนนะ ก็จะประมาณหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สวย แต่ละองค์สวยครับ นี่สมเด็จครับ พิมพ์สมเด็จ อันนี้สมเด็จทั่วไปนะครับ แต่ละองค์นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับเพื่อนๆ เหมือนกัน เหมือนกัน เป็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ ออกวัดไผ่ล้อมปี 1314 นะฮะ นี่เลยนะครับ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่ง พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์ เจดีย์มีฐานพระทิพย์นะครับ บางคนก็บอกฐานแซม ฐานพระทิพย์นะครับ สวยครับ อันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่เป็นสมเด็จอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ หูบายศรีนะครับ หูบายศรี อกวี นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ เก็บได้ไม่ทุกพิมพ์นะครับ มันจะหมดแล้วนะครับ โอ้ เมื่อก่อนมีเยอะนะครับ เมื่อก่อนมีเยอะ มีเยอะมากๆ ก็แบ่งโน่นนี่นั่นไปทำบุญไปสารพัดนะครับ แจกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นสายข้าราชการงานเกษียณก็ไป 10 คนก็ 10 องค์อะนะครับ นะ เราก็แจกไป ส่วนใหญ่เขาไปซื้อดอกไม้ ซื้อพัดลม <laughs> ซื้ออะไรอย่างนั้น ผมแจกพระอย่างเดียวให้พระนะครับ มันทรงคุณค่านะ ดูนะครับ ดู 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 มันอาจจะไม่เป็นมวลสารแบบวัดระฆังนะ แต่ว่ามันก็มีผงอะไรต่างๆ เยอะแยะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ดูนะครับ มวลสาร ดูผิวนะครับ ดูผิว ดูผิว นี่นะครับ แต่ละองค์มันก็จะงามไปคนละอย่าง สวยหมดแหละนะครับ นี่นะครับ สวยหมด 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 สวยหมดนะครับ หมดหรือยังพิมพ์เนี้ย หมดหรือยัง เดี๋ยวให้ดูอีก นี่ พิมพ์นี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกพิมพ์อะไรอะ สมเด็จพิมพ์พิเศษเนี่ย เรียกชื่อผมก็เรียกไม่หมดนะ มัน โอ้ มันเยอะเหลือเกินนะครับ นี่ครับ แต่อันนี้คงจะคุ้นตาเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ครับ เกศไชโยเนี่ยคงจะคุ้นตา คุ้นหูคุ้นตากันอยู่นะครับ นะ โอเค นี่เป็นโซนของสมเด็จนะครับ สมเด็จ โอเคนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้มาชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ สวยครับ สวย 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 ดูแล้วน้ำลายหกนะครับ นี่ชุดพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ จะหาสภาพนี้ที่ไหนได้ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ สุดๆ เลยนะครับ นี่เลยนะครับ วัดไผ่ล้อมครับ ปี 1314 หลวงปู่ทิม อิสริโก เป็นเจ้าพิธีพร้อมกับเกจิมากมายหลายรูป ดูนะครับ นี่แต่ละองค์นะครับ ดูวรรณะ สวยครับ จับแรงไม่ได้นะครับ เขาเปราะบางอยู่พอสมควรนะ กระเทาะง่าย กระเทาะง่าย นี่เลยนะครับ พอมี พอมี เดี๋ยวเอามาโชว์ เอามาโชว์ เอามาแบ่งปันนะนี่นะ เพื่อนๆ นะ ต่อยอดงานบุญ มีเพื่อนสายระยองนั่นแหละนะ ขอมา เขาว่าเคยเห็นหลวงอาจารย์เอาพระชุด 1314 ของวัดไผ่ล้อมมา ขอชมหน่อย ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมเนาะ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ ชุดนี้ก็เป็นอีกอันนึง เนื้อหนึ่ง อันนี้หายากนะครับ เพื่อนๆ สังเกตนะครับ บางพิมพ์นั้นเป็นพิมพ์ที่หลวงปู่ทิมท่านเอามาล้อพิมพ์ในอีกในช่วงหนึ่งนะครับ มันมีการล้อพิมพ์มาแล้วนะครับ มีการล้อพิมพ์มาแล้วนะครับ สังเกตนะครับ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ งานผูกพัทธสีมาวัดไผ่ล้อมระยอง 14 ดูผิวพรรณวรรณะนะครับ โอ้ย แจ่มครับสภาพนี้ครับ นี่พิมพ์หนึ่งนะครับ ปรกโพประภามณฑลพิมพ์ใหญ่ นี่แหละครับผงจินดามณีดูนะครับ สภาพอย่างนี้ก็ถือว่าสวยนะถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ ในพศนี้เนี่ยดูนะครับ ผิวแม้จะล่อนไปบ้างผิวหน้านะครับ แต่ว่าก็ถือว่าสุดๆนะครับ นี่เลยนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ แล้วก็ยังมีนี่เลยนะครับ มีน้อยนะครับ บางพิมพ์ก็มีเยอะบางพิมพ์ก็มีน้อยนะครับ มันก็แบ่งกันไปตามนิสภาพ อย่างนี้นะหาไม่ได้หรอกครับ เนี่ยตอนนี้หาไม่ได้นะครับ นอกจากเขาที่จะเก็บจริงๆนะฮะแต่ทั่วๆไปนี่หาไม่มีหรอกตามนี่ผมว่านะ ในเพจในอะไรอาจจะมีอยู่บ้าง แต่ว่าราคาไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ไม่ได้ไปติดตามไปพวกนั้นนะครับ อันนี้ออกเนื้อแดงครับ ออกเนื้อแดง นี่เลยนะครับระยอง14ครับงานผูกพัทธสีมาวัดไผ่ล้อมระยอง อันนี้อีกวันนะหนึ่งนะครับ สีออกมาโทนเหลืองๆนะครับ อีกโทนหนึ่งนะครับ นี่นะถือว่าสวยสมบูรณ์ครับเพื่อน นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนี่เลยวันนี้เอามาพูดคุยกัน เอามาชมเอามาแลกเปลี่ยนกันใครมีก็เอามาโชว์กันด้วยเนาะสำหรับเรื่องเพจที่ใครสอบถามมา ผมยังไม่ค่อยได้ไปอัพเลยนะครับ ก็เอาไว้ติดต่ออีกช่องทางหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเอาไว้คงจะมีสักในช่วงหนึ่งอะนะ อันนี้เป็นปิดตาครับเพื่อนครับ ปิดตา ปิดตาก็พอจะมีอยู่ปิดตา นี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่ทิมอิสริโกเจ้าพิธีนะครับ ในพุทธาภิเษกวัดไผ่ล้อมนะครับ ปี 1314 นะครับ พิธีใหญ่ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นยันห้ายันประจำตัวประจำกายของหลวงปู่นะครับ นี่ครับยันห้าเนาะเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะกระเทาะแบบนี้แหละ เล็กๆน้อยๆเพราะว่าผิวท่านจะเป็นแบบนี้เกือบทุกองค์แหละ จะมีสมบูรณ์สมบูรณ์เลยนี่ก็แทบจะหายากอยู่ แต่ว่าสภาพอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ มันก็จะมีเนี่ยประมาณนี้หน่อยๆแค่นี้นะครับ ถ้าลองขยายดูเนื้อก็จะแทบจะมองไม่เห็นแหละนะครับในนี้เข้าเลี่ยมกรอบเลี่ยมอะไรก็คงจะมองไม่เห็น จะประมาณนี้ครับ เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยแค่นี้แหละนะเดี๋ยวจะลองดูองค์อื่นวรรณะของท่านก็จะเพี้ยนๆแตกต่างกันไปบ้างนะครับ คล้ายๆกับเคลือบอ่ะมันคล้ายกับกระเบื้องเคลือบเนาะเคลือบสแลกเคลือบเงาไว้นี่นะครับ นะ นี่วรรณะใกล้เคียงกันครับ วรรณะใกล้เคียงกัน เพี้ยนๆ ไปบ้างนะครับ แต่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ปิดตาครับ ปิดตา มีมวลสารเยอะแยะเลย เนี่ยขอบจะกระเทาะแบบเนี้ย เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ เนี่ยที่เห็นนะครับ จะหาแบบองค์ที่มันไม่มีเลยนี่ ผมดูแล้วว่ายาก ยาก ยากอยู่ เพราะมันเขาขอบเขาบาง เนื้อจะเปราะอยู่นะครับ ถ้าหล่นนี่อันตรายมากเลยนะครับ ดูนี่นะฮะ แต่สภาพด้านหน้าถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็ถือว่าโอเค ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ แต่ละองค์นะ ก็พอมี พอมี พอมีนะครับ พอมีอยู่ พอมีอยู่นะครับ นี่นะเพื่อนนะ หลายคนก็แบ่งไปอยู่นะ ก็แบ่งไปอยู่ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ แต่ละองค์ แต่ละองค์นะครับ นี่เลยนะครับผม พอที่จะเก็บไว้อยู่ อีกอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าอยู่ไหนบ้างนะครับ <laughs> เก็บหลายที่ไม่รู้อยู่ไหนบ้าง อันนี้ก็มีอีกองค์นึงนะครับ พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้ คล้ายๆ กับพิมพ์จูงพลายเลยนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับ พิมพ์นี้นะ มีแค่หนึ่งเดียวตอนนี้ครับผม โอเค วันนี้ก็เอามาในกรอบของหลวงปู่ทิมแหละเนาะ ก็เป็นมงคลของท่าน ก็มาพูดคุยกันสักเล็กน้อย เป็นการทบทวนก็ดีนะ เป็นการทบทวน เป็นการนะทักทายกันก็ดีนะครับ สำหรับผู้ที่เคารพรักศรัทธาในบารมีหลวงปู่นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งชุดมงคลที่เขาเรียกว่าเป็นพระเด่นที่เป็นตำนานนะฮะ ก็มาดูประวัติการสร้างบ้างนะครับเพื่อนๆ นะ ประวัติการจัดสร้างนี่เลยนะครับ ประวัติพระเครื่องวัดไผ่ล้อม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง หลวงปู่ทิม อิสริโก บ้านละหารไร่ ระยอง เป็นเจ้าพิธีปลุกเสกพระเครื่องชุดนี้อย่างเข้มขลัง พลังไร้ขีดจำกัดนะครับ นี่เป็นพระเด่นในตำนาน ใช้แล้วได้ผลจริงนะครับ เขาก็ลงในหนังสืออยู่นะ ครับผม ก็มีในยุคนั้นเนาะ ครับ นี่ข้อมูลตัวนี้เลยเพื่อนๆ ครับผม หลวงปู่ทิมมอบผงพรายกุมารนะครับ ผงจินดามณีให้สำหรับจัดสร้างหนึ่งกระป๋องนะครับ และเมตตาปลุกเสกให้ถึงสองครั้งนะครับ นี่เลยนะครับ นี่มอบหมายจากพระอาจารย์ภูลเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมให้เริ่มทำการสะสมว่าน สะสมเยอะมากเลยนะครับ ดูว่านคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม พวกแร่ธาตุต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ จากทุกพื้นที่ ดูนะครับ มีชินปรอทสังฆวานร โอ้โห กระดูกหัวกะโหลกช้างทรง เพชรน้ำค้าง ศิลาน้ำค้าง เหล็กน้ำพี้ เหล็กยอดเจดีย์สำริด โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มวลสารอ่านดูแล้วนี่สุดๆ นะครับ สำหรับข้อมูล ดูดินเก้าโป่งนะครับ เจ็ดโป่งยังวาดยากแล้วนี่ดินเก้าโป่งเก้าท่านะครับ นี่นะครับ พระผงรวมพระเครื่องที่มันแตก ในที่เก็บยุคมายุคสมัยนะครับ โน่นนะครับ เชียงแสน สุโขทัย อู่ทอง ลพบุรี พิจิตร กำแพงเพชร ดูนะครับ พระผง 25 ศตวรรษ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นะ รวมทั้งผงวิเศษอีกนะครับ นี่เลย ผงทั้งหมดเลย ผงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ผงตรีนิสิงเห ผงปัทมัง ผงมหาราช สัตโลกอิทธิเจ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ดูนะ แล้วก็ยังมีผงจากหลวงพ่อวงวัดบ้านค่าย นี่เห็นไหมครับ ผงสมเด็จวัดระฆังที่ปู่นาคมอบให้ ผงเก่าสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งระยอง นี่เลยนะครับ โอ้โห เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดู เครือสาวหลง บ้านสาวหลง ไม่รู้หนอน ยอดรัก ยอดสวาท กัลปังหา สายเงินสายทอง บ้าน 108 เกสร 108 น้ำมนต์บ่อขุนไกรอันศักดิ์สิทธิ์ รวมกันมากว่าจะมาเป็นองค์พระนะครับ ดูพิธีนะครับ ดูพิธีเขาก็เนี่ยนะครับ ตามตำรานี่เลยนะครับ กดพิมพ์เป็นปฐมฤกษ์นะครับ โดยอาจารย์จำปี วิปุโล เจ้าอาวาสนะ ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ตรงกับวันที่ 22 มีนาคม 2512 เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที อันนี้เป็นฤกษ์นะครับ นะ อยู่ในราศีเมษ มหันทโน แห่งฤกษ์ ถือว่าเป็นฤกษ์มั่งคั่งสมบูรณ์ อุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และเทพเทวารักษาดี นี่คือข้อมูลการสร้าง เพื่อนๆดูเอานะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูนะครับ มีการสวด 108 สวดพระธรรมจักร 108 ตลอดคืนนะครับ ทั้งหมด 15 คืนนะครับ ปลุกเสกมา โน่นนะครับ ยาวมาตั้งแต่ 22 มาถึง 5 กันยาเลยนะครับ 15 คืน 15 คืนนะครับ สุดๆนะครับ ถือว่าเป็นพิธี ใช่เสาห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันขึ้นอะไรนะ 15 แรม 5 ค่ำ วันที่ 5 อะไร 5 ค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสาห้า ที่เสาห้าเขาก็จะมีตำราบอกอยู่เนาะ นี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก เพราะว่าการทำพิธีครั้งแรกตรงกับวันเสาร์ที่ 5 ทั้งหมด คือตั้งแต่เริ่มทำพิมพ์ปลุกเสก แล้ววันสุดท้ายปลุกเสกก็ตรงกับวันเสาร์อีกเช่นเดียวกัน นี่นะครับ มันใช่เสาห้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รวมถึงเวลาตี 5 ดับเทียนชัยนะครับ นี่ ฝนตกตลอดคืนนะครับ วัตถุมงคลที่สร้างในครั้งนี้ทำพิธีปลุกเสกอีกครั้ง นิมนต์เกจิเก้ารูปนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห เก้ารูปนั่งปกอธิษฐานตลอดคืน หนึ่งในนั้นมีหลวงปู่ทิม นี่พระครูภาวนาภิรัตน์ วัดละหารไร่ เป็นเจ้าพิธีนะครับ มีหลวงพ่อรัตน์นะ วัดหนองกระบอกระยอง หลวงพ่อชื่น วัดมาบข่าระยอง หลวงพ่อตรงวัดเพนะครับ ระยอง หลวงพ่อรวยวัดท่าเรือ หลวงพ่อหอมวัดซากหมาก หลวงพ่อคงสับปะรด พ่อสมชายวัดแม่นางปลื้ม หลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรม สุดๆนะครับ สุดๆนะครับ ถือว่าเป็นพิธี ที่ใหญ่นะครับ ใน พ.ศ. นั้นนะครับ ในยุคนั้นก็ว่าได้นะครับ ถือว่ามงคลชุดนี้น่าเก็บอย่างยิ่งนะครับ เพราะใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ นี่นะครับ มีสิ่งที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างมาก ปลุกเสกพระเครื่องครั้งนี้ก็คือขณะที่หลวงปู่ทิมนั่งบริกรรมภาวนาอยู่นั้น ช่างภาพถ่ายรูปไม่ติด ก็คือแฟลชไม่ขึ้น ถ่ายอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จผล ต้องขออนุญาตหลวงพ่อท่านก่อนจึงถ่ายติด ในระหว่างที่หลวงปู่ทิมนั่งบริกรรมภาวนาอยู่นั้น ท่านหลับตาลงครั้งใดไฟจะดับทันที เป็นอย่างนี้ถึง 3 ครั้ง เห็นไหมครับ ดังนั้นท่านจึงต้องบริกรรมภาวนาลืมตาตลอดคืนไม่ได้พักเลย ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับ และปลุกเสกนานนะครับ ดูนี่ 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา สุดยอด สุดยอด นี่เลยนะครับ ปลุกเสกนานมากๆ นะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดพิธีนะครับผม ก็โอเคเลยนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ นี่ก็เป็นภาพครูบาอาจารย์ นี่นะครับ ภาพครูบาอาจารย์ที่นั่งบริกรรมคาถาเนาะ นี่เลยนะครับ ที่ร่วมพิธีในคราวนั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนี่นะครับ นี่เลยนะครับ ข้อมูลชัดเจนมากนะครับ โอเคนะครับผม ก็วันนี้เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะ ชุดนี้ที่นำมาเรียนนะครับ นำมาเรียนให้เพื่อนๆ ได้เห็นได้ทบทวนนะครับนะ วัตถุมงคลดีๆ ของหลวงปู่ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่ปี 1314 เลยนะครับ ชุดนี้ถือว่าเท่าที่นำเรียนไปแล้วไม่ใช่ธรรมดาก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยินดีนำมาแบ่งปันนะ ใครที่อยากได้หรือสนใจก็ทักทายมาร่วมบุญสร้างหน้าบัน จัดเลยนะครับ จัดเลยนะครับ รีบเลยนะครับ โอเคเลยนะครับผม ก็แบ่งปันกันได้ ใครมาทักกันแล้วกันเนาะ ครับผมก็ยินดีแบ่งปันกัน อยากจะให้ใช้วัตถุมงคลของหลวงปู่ดีๆ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมเนาะ แบ่งปันบารมีหลวงปู่ไปดีกว่านะครับ ค่ำคืนนี้โอเคนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีสาระความรู้นะครับ อย่างน้อยๆ ได้เห็นประวัติการสร้าง ได้เห็นหน้าพระอะไรบ้างก็ยังดีนะครับ ก็จะได้เห็นบุญญาบารมีหลวงปู่นะครับ นึกภาพนะ ในสมัยนั้นเลยนะครับ ถ้าเราไปอยู่ในพิธีเนี่ย โอ้ คงจะสุด สุดๆ เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ได้ปกปักรักษาเหมือนเช่นเคยนะครับ อยู่ดีมีสุขนอนหลับฝันดีนะครับ มีความสุขทุกทิวาราตรี อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยินดีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ขอให้รับความขอบพระคุณจากสะออนอุดรทีวีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ